You stay safe, yeah?
เออ ทุกอย่างต้องโอเค ขอให้ปลอดภัยเช่นกันนะ รักพ่อนะ วีเอา
Briggs out.
วีเอาเหมือนกัน
Feeling better?
รู้สึกดีขึ้นไหมอะหรือว่า แย่ไม่แน่ใจ
Not sure. Maybe both.
ก็ไม่สักไม่สักอย่างนะ
They'll be fine.
ทุกอย่างต้องโอเค
It is.
คำถามคือเราเป็นยังไง
We have good crossfire position. But why is it Quan Chi travels by conventional means?
He seems unable to fully use his magic. He's weaker than when I was in his service.
Sarina's dead on. He doesn't have Shinnok as a power source. He's still Quan Chi, though.
I realize you agreed to guide and observe, but you are welcome to assume any role you wish.
Too rusty. Don't want to jeopardize the mission.
เสี่ยงเกิน ไป แต่ว่า
He approaches.
แต่เขามาแล้วหลบเลย
Now!
แค่กระสุนมึงยังกลัวเนี่ยจริงๆมึง หลังเวท ใครวะ นี่มึงใครวะ เฉียแล้ว
Do not interfere, Jackson Riggs. Go back into hiding.
กลับกลับไปหลบไปหลบ
Yes, I have.
คงเดาว่าฉันคงพึ่งอ่ะ โอ้พระอาทิตย์เหรอ ตรงนั้นจะเป็นแจ็คอุ้ยอุ้ยตรงนั้นจะเป็นคงเหลาคงเหลา ฟาดทีหนึ่ง อุ้ยอย่าอย่าปาหมวกดิจ้าอย่าปาหมวกดิจ้า โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งพึ่งพึ่งโอ้ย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 เพิ่งเล่นตัวนี้ใจเย็นใจใจเย็น ปับปับปับ อืมเรียบร้อยนี่เจอแจ็คปัดเหล็กกู
Get some!
เกสม แจ็คมันเหล็กกูไงล่ะมึงแจ็คมันเหล็กกู เดี๋ยวดูน้ำหนึ่งคอมโบเป็นไงวะ ปับปับปับ เดี๋ยวดูดิดูดิ นี่ฮับประคัดแม่งเลย แหม ก็แต่หวาอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยชิบหาย เรียบร้อยจบ แหมไอ้คงเหลา
That knocked some of my rust off.
เออ ชน อ๋ออ๋อชิบหาย โอ้โหโอ้โห เด็กตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สักครู่ เปลี่ยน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 สาย เรียบร้อย ยิงเฮ้ย นี่ใครวะ
Welcome home, Jax.
แล้วเรากลับบ้านแจ็คคิวิ
It's not my home.
ไอ้นรกนี่ไม่ใช่บ้านกู
Fool enough to return.
I got a family to protect.
กูมีครอบครัวต้องปกป้อง
United me with my family.
คอนชี่เอาครอบครัวนั้นมาแล้วเขาจะทำเหมือนที่ทำอุ้ยเหรอเหรอแม่งแม่งแม่งซินเดลใครวะกูไม่รู้จัก มึงมึงอุ้ย มึงมึงเป็นมึงมึงเป็นใครกูไม่รู้จักมึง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 แต่ละละละ อุ้ยอ่ะโอ้โห เอาเอาเอา มึงใครฮะ มึงเป็นใครกูไม่รู้จักมึง อุ้ย กันกันได้ถือว่าดีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถือว่าดี ถือว่าดีดีเลยแหละ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห อือ อืมมามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอุ้ย ปับปับปับ เดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหใจเย็น อืม อัปเปอร์อัปเปอร์คัตแม่ง หักกระดูก แตก หักกระดูกเรียบร้อยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าเล่นอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเล่นเวทแบบนี้ดิ โอ้โหโอ้โห อย่าเล่นเวทดิเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งไม่ทัน โทษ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  Ever back
He will do the same for you.
อ่อนอ่อนอ่อนคอยมึงมากไป อุ้ยอุ้ย เอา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 อย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย อุ้ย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  ปาบปาบปาบ โอ้โห ปาบปาบปาบ อืมต่อยโอ้โห เฮ้ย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  ดูแป๊บ ดูแป๊บ อืม อืม เรียบร้อยแจ็ควิน
Cry uncle.
โอ้โห โอ้โหเอางี้เลยเอา อุ้ย เอางี้เลยเหรอฮะเอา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 งี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรออืม อืม อืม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  อืมแถมให้หักกระดูก อืม จบไหม
Quan Chi's not helping you.
คอนชี่ก็ไม่ช่วยมึงหรอก
It is possible to escape Quan Chi, Kitana. I can aid you, as Bi-Han aided me.
You became too familiar with Bi-Han, allowed emotion to corrupt you.
Emotion freed me.
I don't understand, Kitana.
กูไม่เข้าใจเลยคิดจะ หน้า
I mean, I hate the things I did here, but you enjoy being around.
หมายถึงมึงเกลียดสิ่งบาง สิ่งไหมอ่ะแต่กู
It suits me. I am a victim no longer.
Yeah, I know what you mean.
เออกูรู้หมายถึงอะไร แต่เธอคงไม่นี่หรอก
To assert yourself.
โอ้โหโอ้โห อืมแถมให้ อืมแถมนี่แถมให้ใครแรงกว่ากัน โอ้โอ้โอ้ยแยะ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 โอ้โห
My fury is unrelenting.
พัดหาโคตรแรงเลยปาบปาบปาบ โอ้เดี๋ยวดูดิอ๋อ ให้ความ อืม อืมแยะแยะแยะอีกแล้วเหรอ อืมเรียบร้อย
Cry out.
โอ้โหไม่น่าเล่นเยอะเล่นเล่นเยอะไปหน่อยขอโทษอืมอืมอืม โอ้อีกแล้วเหรอ
Far deadlier than you.
ปับปับปับ อืมเอาต้องคัดแม่งไงอุ้ยอุ้ยโอ้โห หักกระดูกป้าบ อืม ตับตับหักให้อีกรอบหนึ่ง แรก ตายซะ
I gotta believe there's hope.
กูไม่น่าจะช่วยนะเออไม่ความหวังน่าจะเชื่อถือ
Mother of God.
We've lost many. The rest are wounded.
เสียมากเลย
And our friends.
The tide turned against them.
แต่เรา
They fled.
How you two doing?
I'm fine.
แล้วสองแล้วสองคนอ่ะจะ
That's what I thought.
Where are you going?
จะไปไหนอ่ะ
Gonna bag me a sorcerer.
Alone?
You'll be killed.
คนนี้นะ จะถูกฆ่านะ
Wouldn't be the first time.
โหครั้งแรกกันแหละ
In your weakened state, is it possible for you to release Shinnok?
I am more than capable.
And D'Vorah? Are you certain she is capable?
She will bring the amulet to me.
เธอจะเอาไหม
I'll be waiting for her. Jackson Blues?
คิดว่าเขาจะช่วยเหรอ
A pleasant surprise.
โอ้ขนาดไหนเนี่ย
Nothing about it.
ไม่ต้องหรอก
So you return to Raiden?
ไม่
The foolish hollow fool.
อะไรอะไรอุ้ยหลบได้
Did his best. He saved Earthrealm.
He murdered me!
เขาเขา save เขาช่วยเหลือมนุษย์เว้ยเขาไม่ได้อุ้ยชิบหายโอ้โอ้ sorry
You were not there! He stole everything from me!
เอาไปทุกอย่างจากเหรอเอาไปทุกอย่างเหรอ
You do not deserve to rejoin us.
เอาไปทุกอย่างหาเลยละปัดเลยปัดเลย
Instead, you will learn there are worse things than death.
ผมปราบซะโอ้ แห้องห้องโอ้เป็นเฟิร์สอุ้ยอ่ะเบเกอร์เนี่ยอุ้ยโอ้โหโอ้เหยียบด้วยโอ้โหโหโหปับปับปับ
Somebody's getting
เฮ้ยอย่าปล่อยอย่าอย่าเล่นอย่างนี้ดิเฮ้ยอืมโอ้ยเหี้ยตัวแข็ง
You overestimate your skill.
ปล่อยเข้าไปอ่ะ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 แถมให้ไหมหักกระดูกโอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้อุ้ยกันไม่ได้ตายไหนกันเอาใหม่เอาใหม่
Instead, you will learn there are worse things than death.
ลงแล้ว
เออ
ลงแล้วใช่
ริวแข่งกับตัวดีเลยโอ้โหเนี่ยไหนโอ้พ่อไม่ใช่สกอร์เปียนเป็นสกอร์พ่อเป็นสกอร์เปียนไหนสักนะโอ้ยนั่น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 แรงแรงแรงชิบหายเลยเดี๋ยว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 โอ้โหรำคาญเว้ยรำคาญไปตายซะไอ้ซาดตายซะ อืม อุ้ยโอ้โห
Accept your fate, Jax.
เฮ้ยกวนตีละ กวนกวนกวน อย่า รัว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 เกินเหตุ กันไม่ได้อะ อัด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 อันเงี้ยอัดอัด ปาบปาบปาบ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อืม อืมเรียบร้อยแจ็ควิน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย wake up awake เป็น awakening เหรอ awakening เหรอฮะ อุ้ยทาโร่ขึ้นทาโร่ขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้โหอย่าอย่าอย่า ทาโร่เคน โอ้ยทาโร่เคน ทาโร่เคน ปาบ ปาบภาพแหกเข้าไป อุ้ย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  อุ้ยอย่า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 โอ้โห เฮ้ยโอ้ยไอ้ตาล มึงจะตายแล้วโอ้โห โอ้
Instead, you will learn there are worse things than death.
กูต้องชนะมึงไอ้ไอ้ที่ริวแข้งอืมริวแข้ง โอ้ยเนี่ยอย่าเก่งอย่าปล่อยเก่งจริงอย่าปล่อยเก่งจริงอย่าปล่อยไฟเฮ้ย อย่าปล่อยอุ้ยอย่าปล่อยไฟอย่าปล่อย กันไม่ทันอ่ะ เออนี่ไงได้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 นี่ไงบล็อกเบเกอร์จิบหายไม่น่าใช้เลย โอ้โห ปาบปาบปาบ ปาบปาบปาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยต่อยทีสักผิดตายห่าแจ็ควิน โอ้ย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  ปาบปาบปาบ โอ้ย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  อย่าอย่าเล่นอย่างนี้สิ พี่พี่พี่ไม่มีเวทมนต์พี่มีแต่หมัดเหล็กธรรมดา เอาไป หักซะ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยตายซะ
I wish I could help you.
ผมขอให้มีคนช่วยมึงนะหรือแข่ง
Jax,
แจ็ค
there is no need.
ไม่ มีอุปปักสัก
Just stop.
It's good to be back.
ดีรู้สึกดี ที่กลับมาเคนจิฉันจำ
Kenshi.
ละ
Excellent work.
ทำงานได้มากฉันอยู่นี่ดีว่า
D'Vorah's
เธอไม่อยู่
You need to get Quan Chi to Sonya.
เราต้องเอาควานชี่ไปหาซอนย่า
She'll make him slip his guts.
เธอโอ้ย ขอจบคลิปนี้นะครับโห chapter ที่เก้า Scorpion นะ